โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับท่านแล้วชอบเกม Roblox ครับซึ่งอยู่กับ Car Driving Indonesia นี่เองครับ ก็วันนี้ก็มีภารกิจมา ที่ทำสับแบบนี้ครับก็ ก็อยู่ในเมืองเมืองนี้ครับ ซี ไอ เอ วี อะไรสักอย่างครับ ซึ่งขออภัยที่เป็นแปลภาษาไทยแปลกๆครับผม เนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่กับ ส่งของน่าจะเป็นให้ผมเดาก็เป็นการส่งของครับผม ครับผมก็ไปที่ เมืองนี้ครับ เมืองที่มีโชว์รูมของ แทนสึครับผมซึ่งมีคนคอมเมนต์บอกผมแล้วนะ ว่า เดนสึคือเป็นโชว์รูมของไดฮัตสึครับ นี่เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วครับ อันนี้เมื่อกี้ผมขับเลยเฉยๆนะครับผม นี่ครับ ก็ต้องคุยกับคนนี้ครับ นี่ ก็ต้องตอบว่าไม่ยังไม่ได้ทำตอนนี้ เนี่ยเขาจะพูดมาแบบนี้ครับ แล้วก็ยอมรับ โอเคน่าจะประมาณนี้ You don't have น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิด ตอบว่า ใช่ท่านทำตอนนี้ก็ ก็ ภารกิจมันก็ไม่เริ่มสักทีครับ โอเค ตามที่แรกที่จะไปคือเบื้อง บี เอส บี ครับผมโอเคเดี๋ยวเร่งเวลากันเลยครับไป โอเคครับก็ตอนนี้ถึง ถึง สถานที่ที่จะหาโค้ดแล้วครับ นี่ ซึ่งจริงๆมันสามารถไปแบบ ใส่มุมมองแบบมุมกล้องได้ครับแต่ผมเดินยังสบายใจกว่าครับผมโอ้ผมก็ต้องจดไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ สถานที่แรกก็คือ นี่เลยครับ ลานจอดรถนะครับผม นี่ก็จะเป็นเลขสามสอง ยี่สิบ สาม ดี ยี่สิบ สามเจ็ด เอ้ย สงสัยโค้ดนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ งั้นก็ต้องใส่โค้ดใหม่ครับผม เพราะว่าจริงๆผมก็เคย ได้รอบนึงแต่ทำผิดครับผม เพราะว่าไม่ได้กด ไม่ได้กดไอ้ช้อยสองครับผม ไอ้ที่ทำภารกิจตอนแรกครับผม โอเคแต่ว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไปครับ โอเค จดไปครับผม สามสอง ยี่สิบ สาม จี ยี่สิบ สามสิบห้า นะครับผม โอเคแต่ยังดีแล้วที่ผมยังจำที่ได้ครับผม ต่อไปก็เป็นร้านดังครับผม คือร้าน อินโดดัชครับผม ก็จำได้ก็อยู่หลังเคาน์เตอร์ครับ นี่ครับ แบบแต่ในแบบก็ตัวเลขอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็เลขสามห้า ยี่สิบ สาม ดี แล้วก็ยี่สิบ สามสิบสองครับ โอเคร้านต่อไปก็เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าผม ร้านอินฟามา เฟอร์นิเจอร์บ้านของคุณที่ต้องการนะครับ เนี่ยมันอยู่ในหลังเตาแก๊สนะครับผม อาจจะมองยากหน่อยนะ ถ้าใคร ใครมุมกล้องได้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็จะเป็นเลขสามสิบสี่ ยี่สิบ สาม ดี ยี่สิบ สามสิบสามครับ นี่ผมจดตัวเลขไว้นะครับ โอเคร้านต่อไปก็จะเป็นร้าน กางเกงยูนิโคครับ หรือร้านเสื้อนี่เองนะครับโอเคลิฟต์ขึ้นตรงนี้นะ โอเคดีแล้วแหละที่ หัก ที่ทำใหม่ครับ ดีแล้วแหละที่ผมมาที่นี่ใหม่เพราะว่า เพราะว่า เวลาเข้าออกปุ๊บเข้าแบบใหม่ปุ๊บก็ จะทำให้แบบ ตัวเลขเปลี่ยนไปครับผมนี่ร้านที่สี่ร้านยูนิโคก็จะเป็นเลขสามสามยี่สิบสามดียี่สิบสามสิบเอ็ดครับ ร้าน สุดท้ายคือร้านศูนย์อาหาร เดี๋ยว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  มันจะเป็นร้านสุดท้ายเดี๋ยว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 จัมซิง แอปเปิล หลบลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ครับผม อันนี้ของ ซัมซุง ครับ Apple Apple อันนี้ของ Apple ครับผม หลบลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ครับ เนี่ย ก็ร้านนี้ครับ สี่อยู่หลังเคาน์เตอร์นี่ครับ ก็อันที่ห้าก็จะเป็นสามสิบเอ็ด ยี่สิบ สาม ดี แล้วก็ยี่สิบ สามสิบสี่ครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวผมไปที่ เว็บ ที่ฝรั่งเขา แปลกันเลยครับไป โอเคครับก็ตอนนี้ อยู่ในเว็บของที่ฝรั่งเขาแปลมานะครับนี่ เว็บนี้เลยนะฮะ เนี่ยร้านแรกก็คือ ร้านลานจอดรถกันเลยนะครับก็ก็ต้องขออภัยที่เป็นอัตราจอ สี่ต่อสาม ครับ อาจจะดูไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับผม โอเคร้านลานจอดรถครับก็จะมีเลขสามสอง ยี่ ยี่สิบ สาม ดี ยี่สิบ สามสิบห้าครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ได้ครับแบบสองเท่ากับห้าครับ สองเท่ากับห้าครับ โอเคร้านที่สองก็จะเป็นร้าน ร้านสีดำ ตรงนั้นก็คือร้านอ่า อินโดดัชครับ ก็จะเป็นเลข สามสิบห้า ยี่สิบนะครับผม สาม ดี นะครับ ยี่สิบ สามสิบสองครับ ก็ได้ห้าเท่ากับสองนะครับผม ส่วนร้านที่สามก็เป็นร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าอินฟอร์มาครับผม ก็จะมีเลขสามสิบสี่ ยี่สิบนะครับ สาม ดี ยี่สิบ สามสิบสามครับ สามสี่ ยี่สิบ สาม ดี ยี่สิบ สามสามครับ ก็ ก็ได้สี่เท่ากับสามครับ โอเค ร้านที่สี่ก็เป็นร้านยูนิโคครับ ก็จะมีเลขสามสิบสาม ยี่สิบ สาม ดี ครับผม ก็ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ดครับ ก็ได้เป็นสามเท่ากับหนึ่ง นะครับผม ร้านสุดท้ายก็เป็นร้านอาหารแบบร้านศูนย์อาหารของ ห้างครับผม ก็จะเป็นเลขสามสิบเอ็ด ยี่สิบ สาม ดี ยี่สิบ สามสิบสี่ครับ เช็คเลขแป๊บ ยี่สิบ เอ้ย สามสิบเอ็ด ยี่สิบ สาม ดี ยี่สิบ สามสิบสี่ โอเค หนึ่งเท่ากับสี่ครับ โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวเรากดช้อยแรกหน่อย มันคืออะไร ผมไม่รู้นะฮะ โอเค ถ้างั้น ก็ ครบเวลาแล้วครับผม ก็เดี๋ยวตัดไป เอ่อ เดี๋ยวตัดไป ทำกันต่อครับ ไป โอเคครับ ก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็ หาโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปที่เมือง บาสกิครับผม โอเค เดี๋ยวเร่งเวลากันเลยครับ ไป โอเคครับก็ตอนนี้ถึงเมืองเบกาซี่แล้วครับ ซึ่ง อันนี้ผมน่าจะอ่านผิดเมื่อกี้นะผม อยู่ที่โรงงานท่าหูครับผม เนี่ยแล้วก็พูดคุยกับเขานะครับผม อ๋อจะทำอันนี้ไหมเซนหนึ่งเซนรูเปียผมโอเคจัดไปนี่ครับ เรียบก็ได้ดีมา ไอ้บล็อกอะไรที่อย่างครับผม โอเคต่อไปก็ ก็ไปที่ ร้านรถเข็นครับผม ผมเมืองนี้นะครับผม อันนี้ไม่ต้องเร่งเวลาหรอกเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่เอง อยู่เมืองนี้เองนะฮะ โอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยค้างเกียร์ เกียร์จะมีแบบเกียร์แบบผมแบบให้รถชิปได้ครับผม จอนะครับผม ร้านนี้เลยครับผม กดที่เพื่อใส่ ใส่โค้ดอะไรสักอย่าง ใส่โค้ด ผมจะลองโค้ดตามที่คลิปฝรั่งเขาบอกแล้วกันนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ก็แปดถึงขั้นหนึ่งครับผม อ่าไม่ได้ครับ งั้นนี่ สองห้าเปล่าไม่ใช่ เลขนี้ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ครับ หรือว่าตามโค้ดนี้หรือเปล่านะครับผม ไม่ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงครับ ว่าโค้ดนี้มาจากไหนกัน โอเคก็ตอนนี้ผมก็หาโค้ดได้แล้วครับ โอ้โห มันไม่ได้เรียงกันแบบง่ายๆกันนะครับผม มันน่าจะเรียงแบบกันมั่วซั่วครับ แบบมันน่าจะเรียง แบบผมก็ไม่ค่อยจะรู้เหมือนกันนะครับผม ได้เป็น สี่ห้าหนึ่งสามสองครับ สี่ ห้าหนึ่งสามสองได้ปะไม่รู้นะ เฮ้ย ได้ด้วย ว้าว โอ้โห ได้ด้วยครับ โอเคครับ ต่อไปก็ไปที่ เดี๋ยวบอกเขาก่อนแป๊บนึงฮะ สี่ห้าหนึ่งสามสองออกไป โอ้ย แบบกว่าจะได้โค้ดมาครับ ซึ่งมันไม่ได้เรียงข้อกันแบบง่ายๆครับผม ต่อไปก็ไปที่ร้าน บริษัทขนส่งครับ ขนส่งแบบไปรษณีย์ครับผม ก็อยู่ที่เมือง เมืองแบบหลัง หลังขึ้นเขาครับผม ก็เดี๋ยวได้เวลาเลยครับไป โอเคครับก็ตอนนี้ถึง ที่ที่จะอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ ก็อันนี้ก็ต้องใช้รหัสมอสครับ ถึงก็ต้องใช้วิธีการแบบฟังเสียงเอาครับ ใครยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมฟังไม่ทันแป๊บนึงผมเพิ่งมา ซึ่งอันนี้ต้องใช้วิธีการแบบ อ๋อ ผมว่าน่าจะ ไฟดับคือตัวขีดไม่ใช่ดิไฟดับคือ คือจุดเปล่า นี่ขีดกับจุดนะครับผม ตัดรหัสมอส โอเคครับก็ตอนนี้ผมได้ทำการแกะรหัสมอสเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก็ในความจริงๆมันต้องใช้เป็นรหัสมอสครับผมซึ่งมันก็ยากสำหรับท่านผู้ชมอยู่ได้ สำหรับรหัสมอสนี้นะฮะ เพราะว่า ในแต่ละเซิร์ฟก็มันจะสุ่มเป็นตัวเลขกันไง จะสุ่มรหัสกันนะฮะซึ่งตอนนี้ ยังให้ไม่ได้ครับนี่ ตอนนี้ยังไม่ภารกิจยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ต้องไปที่ ร้านลุง ของเมกาซีก่อนครับผม โอเคเดี๋ยวเรียกเวลากันเลยครับไป โอเคครับก็ตอนนี้ถึง ถึงเมืองที่จะทำแบบ รวมส่วนผสมแล้วครับก็ที่เดิมนี่เลยโรงงานซาอุครับผม ร้านนี้ฮะ นี่ทำ นี่ได้แล้วครับ ดาวคูบัลลังนะครับผม ซึ่งวิดีโอ เขาแปลกันอย่างนี้แบบไม่รู้นะ แบบร้านลุงคนนี้นี่เองนะครับต่อไปก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นครับผม โอเค เดี๋ยวเรียกเวลากันต่อไป อ๋อโอเคครับก็ตอนนี้เราก็ถึง เมืองจุดเริ่มต้นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่เลยนะครับ ถือนี่ด้วย นะครับ โอเค ได้แล้วครับ โอเคตอนนี้เราได้อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยล้าน รูเปียของผมแถมรถฟรีด้วยครับนี่ เป็นปีสองพันหนึ่งซูกิแครี่ นะครับผมก็เป็นพิเศษรมดัง จริงๆมันน่าจะอ่านจริงๆน่าจะแปลว่า limited ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม อีซูซุดี ดีขวาน อีเอ็มขวานแปลกๆนะ โอ้ยแปลกๆนะ นี่ครับนี่คันนี้เลยนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถกับข้าวแบบคร่าวๆกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่รูปลักษณ์ภายนอก เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลองนั่งดู นี่ ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินนะครับ โอ้โหเสร็จประมาณนี้เลย ระบบเกียร์ก็มีแบบ auto paddle shift แล้วก็ manual ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับ รถกับข้าวประมาณนี้เลยครับ นี่ครับกด G เพื่อ กับข้าวครับกับข้าว นะครับผม นี่ อ๋อมันต้องเป็นที่รถครับผม กด ตอนนี้แล้วก็กด G เพื่อกับข้าวครับกับข้าว นะครับผม นี่ครับประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยครับ กับข้าวครับกับข้าวอะไรประมาณนั้นฮะ โอเค เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ครับถ้าก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับถ้ามีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับนี้ขอลาไปก่อนครับ bye